อิ่มอร่อยกับตราแม่ครัววันนี้สำหรับสายไก่ทอดครับผมมีเมนูไก่ทอดแต่อีกรูปแบบหนึ่งมานำเสนอครับกับเมนูปีกไก่กรอบซีอิ๊วเคี่ยวเดี๋ยวหน้าตาจะเป็นยังไงเรามาดูกันเลยครับ เริ่มขั้นตอนแรกเดี๋ยวเรามาหมักตัวไก่กันก่อนเลยครับใส่ปีกไก่ของเราลงไปเลยครับ ตามด้วยเกลือป่นอีกเล็กน้อยครับ พริกไทยป่นครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ หลังจากนี้ครับเดี๋ยวผมจะหมักทิ้งไว้ประมาณ20นาทีครับผสมแป้งทอดกรอบตราฉลากทองครับ แป้งข้าวเจ้าครับ น้ำเย็นครับ จากนั้นเดี๋ยวเราคนให้เข้ากันครับ ความข้นประมาณนี้ครับ ตอนนี้ปีกไก่ของผมหมักครบ20นาทีแล้วครับและตัวแป้งก็ผสมไว้เรียบร้อยแล้วครับหลังจากนี้เดี๋ยวเราจะมาทอดกันครับใส่ไก่ของเราลงไปในแป้งครับ เดี๋ยวเราชุบทีละอันแล้วก็ลงทอดเลยครับ ตอนนี้ไก่ของผมเหลืองแล้วครับเดี๋ยวผมตักขึ้นจากน้ำมันและซับไว้ครับ เหลืองๆกรอบๆเลยครับ ซับน้ำมันไว้เลยครับ ตอนนี้ปีกไก่กรอบของผมเรียบร้อยแล้วครับหลังจากนี้เดี๋ยวเรามาทำตัวซีอิ๊วเคี่ยวกันครับ เพิ่มความเหนียวข้นให้กับซีอิ๊วเคี่ยวของเราด้วยซอสหอยนางรมตราแม่ครัว ซีอิ๊วขาวสูตร1ตราแม่ครัวฉลากทองครับ น้ำตาลมะพร้าวครับ น้ำเปล่าอีกเล็กน้อยครับ เดี๋ยวเราบี้ตัวน้ำตาลให้ละลายครับ ตอนนี้ซีอิ๊วเคี่ยวของผมได้ที่แล้วครับเดี๋ยวเรามาเตรียมจัดจานกันเลยครับ ใส่ไก่กรอบๆของเราลงไปเลยครับ ราดด้วยซีอิ๊วเคี่ยวของเราครับ ตกแต่งด้วยผักตามชอบเลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับปีกไก่กรอบซีอิ๊วเคี่ยวกรอบๆพร้อมเสิร์ฟเลยครับ
สนับสนุนโดย
พิสูจน์แล้วทั่วไทยต่างนิยมใช้ซอสหอยนางรมตรา
จำได้แล้วตราแม่ครัว
ความเป็นหนึ่งด้านรสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว
ตราแม่ครัวมี TikTok แล้วนะครับ ติดตามได้ข้างล่างนี้เลยครับ ผมมีเทคนิคทำตามง่ายๆทุกคลิปมาฝากห้ามพลาดนะครับ